หมอลำอัจฉริยะ เฉลิมพล มาลาคำ หลังหมดวาระ หก ปี ไม่รับเงินเดือนแม้แต่หนเดียว เฉลิมพล มาลาคำ ลูกทุ่งหมอลำชื่อดังที่ผันตัวเองไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน ที่บ้านท่าเจริญ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ยอมยุบวงทิ้งเงินล้าน ไปรับเงินเดือนเพียง แปดพัน บาท ต้องรับผิดชอบลูกน้อง สองร้อย กว่าคนนะ รับผิดชอบทุกเรื่องจริงๆ ผมรู้สึกว่าการที่เรายุบวงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมโหฬาร การที่เขาจะกลับสู่ภูมิลำเนา อยู่กับผมให้ค่าตัว สามร้อย ต่อคืน ออกจากวงผมไป ไปเต้นลำซิ่งได้ค่าตัวคนละ ห้าร้อย ต่อคืนได้ทิปอีก ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่ชาวบ้านขอร้อง เพราะตรงนั้นไม่มีผู้นำที่จะนำหมู่บ้านไปสู่ความรุ่งเรือง ไม่มีใครเสียสละเป็น เขาก็ขอร้องให้เป็นสักสองปี ตอนแรกไม่อยากเป็นแต่ก็ไปรับปากเขา ถึงขั้นเดินสายออกงานทุกวัน ถ้าวันไหนหยุด วันนั้นลูกน้องก็จะไม่มีรายได้ เดินสายทีไปพร้อมรถบรรทุกเป็นสิบคัน เงินเดือนสักแดงก็ไม่เอา ได้เดือนละ แปดพัน บาท ใครเป็นผู้ใหญ่แล้วรวยได้ดีต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ถามว่าได้กำลังใจจากใคร เฉลิมพลได้ตอบว่าภรรยาและแฟนเพลง ภรรยาไปเจอกันที่หลังเวทีเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เขาเคยเป็นนางเอกมิวสิกเพลง ผมก็พูดตรงตอนนั้นว่าคุณจะไปกับผมไหม เราก็ไปด้วยกัน แต่เราก็ต้องปกปิดไม่ให้คนเห็นเพราะว่าสมัยก่อนให้คนรู้ไม่ได้ แฟนเพลงไม่พอใจ มีได้แต่ห้ามโชว์เดี๋ยวคะแนนตก ภรรยาเขาก็ไม่ได้น้อยใจ อดทนได้ ตอนนี้มีลูกสองคนโตหมดแล้ว เฉลิมพล มาลาคำบอกว่า แม้วันนี้ตนจะกลายเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว แต่ก็ยังทำงานเพื่อช่วยชาวบ้านเหมือนเดิม ด้วยการให้คำปรึกษาลูกชาย ระหว่างที่ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในหมู่บ้านให้ดีขึ้นมาโดยตลอด พอลูกชายมารับงานต่อก็แนะนำให้เอาชนะใจชาวบ้านด้วยการทำดี พร้อมรับใช้ชาวบ้านด้วยความจริงใจ ทำงานให้สุดความสามารถ ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา อย่าให้โดนบ่นได้ว่าเมื่อไหร่จะออกจากตำแหน่ง แต่วันนี้เรามีภาพลูกสาวของเขามาฝากให้ทุกคนได้ชมกัน นั่นก็คือลูกคนเล็กอย่างน้องวิววี่ นั่นเองค่ะ เรียกว่าทำเอาวงการลูกทุ่งหมอลำฮือฮาไปตามๆกัน เมื่อหมอลำอัจฉริยะ เฉลิมพล มาลาคำ หรือผู้ใหญ่ที่แฟนๆรู้จักดี ได้ควงลูกสาวคนสุดท้อง น้องวิว หรือสิริภาพรมาลาคำ ไปหม่ำสุกี้ที่ห้างดังในจังหวัดอุบลราชธานี น้องวิวมีทั้งความสวยน่ารักสดใส ไม่ต่างกับดาราดังเลย ตอนนี้วัย ยี่สิบสาม ปี และเพิ่งจบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศิลปศาสตร์สาขานิเทศศาสตร์ เป็นลูกสาวของผู้ใหญ่หำ ที่ไม่ค่อยได้เปิดตัวกับสื่อมวลชนเท่าไหร่นัก ต่อไปนี้คุณพ่อเฉลิมพลคงจะต้องพาลูกสาวออกสื่อให้เยอะขึ้น เพราะน้องวิวกำลังมีผลงานเพลงที่พ่อเป็นคนแต่งให้ ดูแลทุกขั้นตอนสุดฝีมือชื่อเพลง สาวดาวเต้น ขอฮักคนโสด และอ้อมกอดพ่อ